สบายด
สบายีดี
สวัสดีเมื่อทุกคนทุกคน วันนี้พบกับช่องของ
ดรีมด้าสาวน้อยล้องชาน
วันนี้ทุกคนน้องดรีมก็มีเรื่องสงสัยเนาะเกี่ยวกับกีฬาอย่างก็เพราะกีฬาซีเกมอันของฟุตบอลเนี่ยเนาะ
ฟุตบอล
กีฬาซีเกมอ่ะ
เลย
เออ
แม่เพื่อนกำลังแข่งขันกันอยู่นี่นะ
โอ้สงสัยได้ก็สงสัยอีก
สงสัย
สงสัยมีเรื่องอยากถามอีก
เนี่ย
โอ
มีแท้
้
อันเดี๋ยวเริ่มถามเลยวะเป็นกีฬาอันที่ประเทศลาวได้เป็นว่าพอไปร่วมแข่งขันนั่นวะ
เออกะมีหั่นแหละเนาะ
อืมเดี๋ยวสิเริ่มถามกันเลยนะทุกคนเนาะเขาไปอาคารหนึ่งกันว่าเป็นอย่างเพื่อนซิค่อยตั้งชื่อว่า กีฬาซีเกม
กีฬาซีเกมอ่ะ
เลย
โอ
อื้ ม
โอ้ยคันดัง
ชิวเลย
เอ้ยยังบ่ยัง
อากาศสบายดีอีกเทื่อหนึงเด้อทุกคน อันนั้นน้องดีมสนใจเนาะน้องดีมน้องด้าคือว่าสนใจกับเกี่ยวกับกีฬาซีเกมว่าซั่น
เลย
ที่ว่าเพิ่นเห็นถ่ายทอดสดอยู่โทรทัศน์เนาะ
เห็นพอเบิ่งเกือบทุกซอกอันเกือบทุกแบบเพิ่นถ่ายแล้วก็เบิ่งถ่ายก็เบิ่งอะนะ
ถ่ายจากอัน ถ่าย ถ่ายทอดสดจากกันโทรทัศน์ช่องไทยเนาะช่องไทย
แม่น
โทรทัศน์อันร่วมกันเฉพาะกิจเพิ่นเนาะเอิ้นเนาะมีหลายช่องที่เพิ่นถ่ายทอด เปลี่ยนกันถ่ายแต่ละมื้อแต่ละมื้อ
เนี่ย
พอแล้วก็เบิ่งตลอด <laughs> ก็ อันคำถามน้องดีมเพิ่นถามมาหั่นเนาะอันกีฬาซีเกม
เลย
คำว่าซีเกมมันจะเป็นภาษาอังกฤษเนาะ
คิด
C C นี่มันมีตัว S ตัว E แล้วก็ตัว
เลย
A C เนาะ
E
ตัว S มันจะย่อมาจาก South
เศร้า
South
เศร้า
คำว่า South เนาะ South มันจะเป็นแปลเป็นภาษาลาวเฮาว่าอันน่ะ
เศร้า
ภาคใต้นะภาคใต้
ภาคใต้
เลย
และตัว E ย่อมาจากอัน
อืมอืม
East
อีด
อี
East
อี
East มันแม่นอันน่ะหมายความเป็นตะเวนออกเนาะภาคตะเวน
อี อี
ตะวันออก
ออก ตัว A นี่ย่อมาจาก เอเชีย
เลย
เอเชียเนาะเอเชียหรือว่า Asian นั่นแหละเนาะ
เอเชียเอเชียน
รวมกันก็ คำว่า C นะมันย่อมาจาก South East
Southeast Asia
Asia
แล้วรวมกันเด
South East Asia
Asia
ซีเกมแปลว่าหยัง
ซีเกม
การแปลเป็นภาษาลาวเราว่าคำว่า
แบบ
C นั่นแม่นเนาะ Southeast Asia Country ก็ว่ากลุ่มประเทศอัน
Southeast Asia
ภาคตะวันออกเฉียงใต้
เลย
เนาะของทวีปอาซี
แล้ววันนี้เป็นอย่างค่อยๆใส่ตั้งชื่อว่ากีฬาซีเกมแล้วเบีย
กำลังจะอธิบายอยู่นี่แหละ
<laughs> แบบอ่านสลับไปสลับมาแล้วก็เริ่มงง
เอาก็ยังว่าคำว่า C ให้ย่อมาจาก South East เนาะ South East Asia เนาะ
เลย
คำว่า South East Asia แปลเป็นภาษาลาวเฮาว่า
Southeast Asia อย่าไปอีพ่อ
อันน่ะกลุ่มประเทศ ภาคตะวันออกเฉียงใต้ของทวีปอาซี
อ๋อ แล้วเพิ่นค่อยตั้งชื่อว่ากีฬาซีเกมหั้นเนาะอืม
คือว่าอาเซียนนะ อาเซียน และเกมก็ยังว่าก็แปลว่าเกมคือกันนั่นแหละเกมก็เกมการแข่งขันอันนั้นอันนี้เขาเอิ้นว่าเกมนั่นแหละ
โดยโดย โดย
และแปล อันน่ะเป็นประโยคเต็มๆว่าเกมการแข่งขัน อยู่ระหว่างประเทศกลุ่มประเทศอาซีตะวันออกเฉียงใต้
โอ้
กลุ่มประเทศอาซีตะวันออกเฉียงใต้นี่ก็มีอันน่ะ เพิ่นเอิ้นว่าเป็นกลุ่มอาเซียนหั้นนะ
โดยโดย
มีปัจจุบันนี้มี10ประเทศนี่
กีฬาซีเกม
อันนี้มันชื่อเนาะชื่อของอัน เพิ่นเอิ้นว่าซีเกมซีเกมหั้นนะ
โดย
ในการแข่งขันกีฬาระหว่างกลุ่มประเทศ
อืม กลุ่มแล้วก็กลุ่มประเทศเนาะเขาเคยตั้งชื่อว่ากีฬาซีเกมแม่นบ่อ๋อ
กลุ่มประเทศ กลุ่มประเทศที่อยู่ภาอยู่อันน่ะ อันอาซีตะวันออกเฉียงใต้หั้นนะมี10ประเทศนะกลุ่มอาเซียนเฮาแหละ
โดย อื ม แล้วก็ข้อสองแม่นที่ลูกสงสัยก็คือว่ากีฬาซีเกมเพิ่นเริ่มแข่งขันได้ปีใดมา
โอ้โห
แต่ปีใดนะ
โอ้คือสิมีหลายข้อนะว่าข้อสองอีก
โอ้หลายเลยเนาะ
กีฬาซีเกมเพิ่นแข่งขันแต่อันน่ะแต่ปีใดเป็นต้นมาว่าซั่นๆเนาะ
โดย
ว่า ตามอันน่ะพ่อก็บ่ฮู้อันน่ะสถิติที่ว่า อันน่ะแน่นอนเนาะแต่ว่าพ่ออันสังเกตเห็นเพิ่นจัดนี่นะแม่นเพิ่น2ปีเพิ่นจัดเทื่อนึง
โดย ฮะ2 ปีจะเทื่อหนึ่ง
2 ปีจะจัดเทื่อนึง
แล้วจะตั้งแต่ปีเดือ
และครั้งนี้จะเป็นครั้งที่31ครั้งที่ 3 แม่นแหละครั้งที่31ที่เพิ่นจัดอยู่อันน่ะประเทศเวียดนามปัจจุบันนี้นะ
ครั้งที่ 31 โดย
ครั้งที่
ครั้งที่31
ครั้งที่31แล้วอันน่ะครั้งที่31นี้พวกเรานับถอยหลังไปกับคือสิแม่นเริ่มต้นแต่ อันน่ะ
แต่หยัง
ได้ 60ปลายปีแล้ว
แต่ปี 1961
ป้าแต่ปี1961พุ่นน่ะ
คิดว่าเพราะ ว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่31เด้
Oh my god. Oh my
อื
แล้วก็อันน่ะ2ปีเพิ่นจะจัดเทื่อนึงเนาะ
ม เทื่อหนึ่งเนาะ
10ครั้งนี่มันต้อง22ปีแม่นบ่ล่ะ
โดย
10ครั้งก็20ปีเนาะ
<laughs> 10ครั้ง
30ครั้งนี่ก็60ปี
60 ปี60 ปีก่อนแล้วเนาะ
แล้วก็ 31ครั้งนี่มันก็ต้องเป็น62ปี
โดย
62ปี ตามกำหนดแท้เพิ่นจะจัดปีอันน่ะ2021ได้
ฮะ 2021
แต่ว่าเนื่องจากว่า ช่วง2021มันจะเป็นอันน่ะพยาธิโควิดระบาดหลายอันนี้
โอ้แม่นละแม่นละ
แล้วเพิ่นเลยบ่จัดเนาะเพิ่นเลยเลื่อนเวลามาจัดในปี 2022ปัจจุบันนี้
โดย 2022 โอเคเนาะ
ก็คิดว่าในปี1961
โอ้
ถ้าว่า FC ท่านใดมีข้อมูลดีๆก็ส่งมาให้
ส่งมาบอกว่าอัน
น้องดีมเด้อ
นั้นเนาะพอน้องดีมก็
พอแล้วพอ แล้วก็บ่มั่นใจได้แต่ว่านับถอยหลังไปนี่ต้องแม่นแน่นอนเนาะ
อันก็บ่มั่นใจว่าหยังเนาะ แต่น้องดีมไว้ใจพอแล้วแน่นอน <laughs> แล้วก็ข้อ3ทุกคน
โอ้ข้อสาม
แต่ละครั้งกีฬาเพิ่นอันกีฬานะเพิ่นเอามาแข่งขันมีจักประเภทแบบอันเอามาแข่งขันกันนะมีจักประเภท
อืมประเภทกีฬา
มี
โดย
สองประเภทเนี่ย
<laughs> สองประเภท สองประเภทแต่น้องด้าวะ
จักประเภท
เป็นคำตอบที่
ผิด
ผิด
อ่า
มีห้าประเภท
เอามีห้าประเภท
เอาอย่างไงพอแล้ว
ถือผิด
อ่า
พอแล้ว
ตามพ่อได้เบิ่งว่าซั่นเนาะเพิ่น
โดย
มีสามประเภท
อันน่ะ แต่ละครั้งเพิ่นเอามาแข่งขันกันนี่นะเนาะ
โดย
เพิ่นก็สิมีหลายประเภทได้หลายประเภท
คือประเภทอย่างไร
10ปลายประเภท
ก็คิดว่า 10ปลายประเภท20ประเภทขึ้นไป
ป้า10 ปลายประเทศพุ่นน่ะ
อ่า อ่า 20ประเภทก็มี
โดย
ขึ้นกับอันน่ะเงื่อนไขหั้นนะขึ้นกับเงื่อนไขของเจ้าภาพที่เพิ่นจัด ว่าเจ้าภาพดังกล่าวหั้นเพิ่นมีความพร้อมจัดจากประเภท
อืม
นะ
โดย
ถ้าว่าเพิ่นเป็นอันประเทศใหญ่ว่าซั่นนะประเทศใหญ่ที่เพิ่นจัดนี่
ประเภท
ประเทศใหญ่ตัวอย่างว่าประเทศไทยประเทศอินโดนีเซียบ่
ประเทศไทย โดย
อันน่ะเมียนมาจังซี้นะเนาะเวียดนามเพิ่นเป็นประเทศใหญ่เลยแล้วเพิ่นมีความสามารถที่ว่าจัดได้หลายประเภทหั้นนะเพิ่นก็จัด้
โอ
หลายประเภทฮอด20ปลาย30ประเภทก็มีหรือว่าบางปีเพิ่นจัดฮอด30ปลายประเภทก็มี
โดย ป้า
มีหลายประเภทเด้เนาะ กีฬามันมีหลายประเภทได้อันที่เราบ่ฮู้ก็มีได้
เนาะ แม่นแม่น
เอออันนี้ฮู้หลักๆก็ฟุตบอลบ่วอลเลย์บอลบ่
วอลเลย์บอลแล้วก็ไม้
บาสเกตบอลบ่
ตีดอกปีกไก่
เทนนิสนะ
เทนนิสเออแม่น
แบดมินตันเนาะที่เรารู้จัก ก็ คิดว่าหลายระดับ20ปลายแล้ว20ปลายขึ้น
เนาะอ้อ
แต่ว่าเบื้องต้นหั้นก็คือสิมีอันน่ะแต่ปี5 61หา70นี่ก็คือสิมีหลายปานใดช่วงนั้นน่ะ
โอ้โดยโดย
แต่ว่าช่วงอันน่ะฮอดปี2020มานี่โหต้องหลายเด้
เยอะมากเนาะ
อ่า เลือกต้องระดับ20ปลายหรือว่า30ประเภทพู้นใด
โดย
อ่า
แล้วก็ข้อที่สี่เนาะน้องดีที่ถามพอแล้วก็คือว่าการแข่งขันแต่ละอันชนิดกีฬานะเพิ่นแข่งขันเอาอย่างได้เงินรางวัล
โอ
เอาเงิน
หลายปานใดได้เงินรางวัลหลายปานใดอหย่างได้แบบรางวัลอย่างเดประมาณนั้นน่ะ
้ โอ้น้องด้าคือว่าแนวใดเพิ่นแข่งขันเอาหยังใด
น้องดาคิดว่าจะได้ประมาณถ้ามี10คนแข่งขันแม่นบ่ก็ต้องได้ประมาณ10ร้อยล้านคนละ 100 ล้าน
อ้า ว
<laughs> คนละ100 ล้าน
หลายเลยอุ้ยดาเขาก็ไปตัดไปแข่ง
100 ล้านกีบกับ
เนาะ
บอกอีนะเนาะ
100ล้านบาท
100 ล้านกีบ
ฝึกฝึกฝึกไว้
โอ้น้องด้าก็จะไปแข่งขันที่กีฬาซีเกมจึงได้เงิน
โอ้ยไปตีแบดบ่น่ะแบดมินตัน
อันแนวนี้เนาะซาพอแล้วเคยเห็นผ่านมานะเนาะเคยเห็นผ่านมาเคย
เลย
เพิ่นจะแข่งขันนี่ อันน่ะเกี่ยวกับรางวัลเนาะในกับรางวัลนี่เจ้าภาพเพิ่นจะเป็นผู้สนองให้เกี่ยวกับรางวัลหั้นนะเนาะ
โอ้ โดย
สนองให้อันที่หนึ่งก็เป็นเหรียญรางวัลเหรียญเกียรติยศหั้นนะ
เออเหรียญคือเขาใส่เนาะ
เหรียญเพิ่นเอิ้นว่าเหรียญ ที่หนึ่งหันได้เหรียญนั่นน่ะ
ทอง
ไทยเพิ่นว่าเหรียญทองแต่ภาษาลาวเขามีเหรียญคำ
เหรียญคำแม่นแล้ว
ได้อันดับที่หนึ่งซึ่งว่าได้แชมป์เตะบาลสินะแชมป์ฟุตบอลสินะเพิ่นก็ได้อยู่เหรียญคำเนาะ
โดย
หรือว่าเหรียญทองภาษาไทยเนาะหรือว่าได้ห้องชนะเลิศมาหั่นนะได้ที่สองหั่นนะ
โดย
ก็ได้เหรียญเงิน
เหรียญเงิน
แล้วก็ที่สามเป็นเหรียญแดงกันวะ
เหรียญแดง
อันดับที่สามได้เหรียญทองแดงภาษาลาวว่า
ทองแดง
โอ้ ทองแดง
ทองแดงเนาะแต่ภาษาไทยเพิ่นก็เป็นเหรียญทองเนาะ
โดย เหรียญทอง
มีเหรีย ญทองมีเหรียญเงินแล้วก็มีเหรียญหยังก็ที่สาม
เหรียญคำ
เหรียญคำทอง
บ่อันดับที่สามได้
ทองคำ
เงินทองแดง
ทองเงินทองแดงคือที่เป็นทองแดงคือเฮาคือภาษาลาวเฮาเนาะ
เฮาอะแม่น
แล้วอันน่ะอันนี้แม่นเจ้าภาพเพิ่นก็เกี่ยมไว้ให้
โดยโดย
ส่วนเป็นเงินหั่นน่ะเนาะเงินหันเจ้าภาพเพิ่นอาจจะบ่ได้ให้ได้
บ่ให้
เพราะว่า เป็นเงินที่เงินรางวัลนี่นะ
โดย
มันขึ้นกับอันรัฐบาลของประเทศอันของประเทศดังกล่าวหั่น้
โอ แบบประเทศดังกล่าวใช้สำใดแล้วก็ได้สำนั้นประมาณนั้นวะ
ขึ้นกับรัฐบาลสมมุติว่าลาวเฮาไปแข่งเนาะ
โดย
ลาวไปแข่งได้ที่หนึ่งตัวอย่างว่า ได้ที่หนึ่งอันสมมุติว่ากีฬาอัน เอากีฬาน่ะตีบุญซะเนาะ
โดยโดย
เปตังหั่นนะเนาะเพิ่นเอิ้นกีฬาเปตังหั่นนะสมมุติว่าประเภทเดี่ยวที่หนึ่งสมมุติได้อันคันได้เงินรางวัลมาเนาะ
เออพ่อ
โดยโดย
จังซี่เอาทุกคนสมมุติน้องดาได้ขันรางวัลเนาะอืม
แม่ โอเคอันน่ะเหรียญสมมุติว่าได้เหรียญคำอันดับที่หนึ่งมารัฐบาลเฮาเพิ่นสิให้เท่าใดสินะเพิ่นให้อยู่
อืม
10ล้านหรือว่า20ล้านสินะเพิ่นก็กำหนดให้สินะ
กำหนดให้เองเนาะ
ขึ้นกับรัฐบาลของแต่ละประเทศจะเอาให้ สมมุติประเภทคู่เด้เพิ่นจะให้เท่าใดสินะมันคู่ก็มีหลายคนมันต้องมีได้เงินหลายเนาะ
โอ้ โดยโดย
ประเภททีมเด้เนาะไปที่ทีมนี่จะได้เท่าใดอ่ะที่ทีมนี่อาจจะหลายกว่าคู่หั้นนะ
หลายกว่าเนาะ
สมมุติเตะบาลนี่โอ้ต้องได้หลายเลยเด้มันมีหลายคน
โอ้หลายแท้แหละ
รัฐบาลเพิ่นต้องอัดฉีดให้โอ้ท่านเป็นเงินสดของลาวนี่ก็ระดับขึ้นกับรัฐบาลลาวเฮาสมมุติว่าเพิ่นมี สมมุติได้ที่หนึ่งเด้อเพิ่นสิให้อยู่100ล้านสินะประมาณนี้นะ
โดย
100ล้านเด้อสินะถ้าว่าได้ที่หนึ่งได้เหรียญคำหันรัฐบาลลาวสมมุติว่าสิให้100 ล้านสินะ
ให้เท่านั้นเท่านี้นะอ๋อ
อันนี้มันเงินรางวัลนี่มันขึ้นกับอันรัฐบาลแต่ละประเทศที่ว่าเพิ่นส่งนักกีฬาไปแข่งหั้น
โดยโดย
เพิ่นจะให้เท่าใดบ่แม่นเจ้าภาพรับผิดชอบเด้อตัวนี้นะ
โอเค บ่แม่นเนาะอ
บ่แม่นบ่แม่น
ไม่ได้ว่าจะพา
แต่ว่าอันที่หนึ่งเฮาได้มาหันได้อันที่หนึ่งได้เกียรติยศ
ืม
อะไรวะดิบอ
ได้เกียรติยศได้เหรียญอันดับที่หนึ่งที่สองที่สามมันน่ะเนาะ
เกียรติยศ หนึ่งสองสาม
อันที่ได้อันที่
ลูกแม่นถ้าไปได้ที่สามลูกก็ดีใจแหละลูก
<laughs> อันที่เฮาได้มานะและอันส่วนเงินสดหันขึ้นกับรัฐบาลของประเทศ
แต่ละประเทศว่าใช้สำใดอหย่างประมาณนั้นเนาะ
รัฐบาลของนักกีฬาหั่นเด้
โดยโดย
นักกีฬาให้ อันนี้แม่นขึ้นกับแต่ละประเทศจะเอาให้มันแตกต่างกัน
จะเอาให้อันแตกต่างกันให้เนาะ
แตกต่างกัน
มามีห้า
โอ้
การแข่งขันผ่านมาอันประเทศใดแบบได้ที่หนึ่งหลายกันหมู่ที่สุด
โอ้
ประเทศไทย
เพราะว่า
ครั้งนี้เป็นครั้ง
น้องดา น้องดาว่าประเทศไทยแน่นอน
น้องด้าแนวใด <laughs> ครั้งนี้เป็นครั้งที่31เนาะ
โดย
แต่ก็พอแล้วกับบ่ฮู้รายละเอียดนั่นแหละทุกคนเลยเนาะ <laughs> น้อง
ประเทศไทย
น้องดีมีคำถามถามมาแนวนี้ก็สิอธิบายเนาะ
ล่ะ โดยโดย
น้องด้าคิดว่าประเทศไทย โอ้ประเทศไทยเลย
น้องดีคือประเทศลาว
ประเทศลาว
<laughs> ก็คือแนวนี้เนาะมัน
เอาประเทศ
พอแล้วคิดว่า ครั้งนี้เป็นครั้งที่31เนาะก็เนื่องจากว่าอันน่ะมันขึ้นกับอันที่หนึ่งมันขึ้นกับประเทศใดที่ว่าเข้าอาเซียนไว้เนาะเข้าอาเซียนไว้ก็ได้มีโอกาสไปแข่งขันไว้หั้นนะ
โดย โดยโดย
แล้วอันน่ะแล้วประเทศใดที่ว่าหนึ่งมามีงบประมาณหลายเนาะสอง สองแล้วเนาะสองหนึ่งหันได้เข้าอาเซียนไว้ว่าซั่นซะเนาะ
โดยโดย โดยสอง
สองมาหันได้อันน่ะมีงบประมาณหลายเนาะ
สาม
สามมาหันมีนักกีฬาที่มีความสามารถเนาะ
สี่ <laughs> บ่มี
<laughs> มีความสามารถสี่มาแม่นนักกีฬาแล้วก็อันคู่ฝึกหันเอาใจใส่ในการฝึกซ้อมเป็นประจำและพอแล้วคิดว่าประเทศเราเนี่ยนะเนาะ
ห้า
โดยโดย
พวกเรามีฮู้จักอยู่แล้วปัจจุบันนี้มี10ประเทศเนาะที่กำลังแข่งขันกันอยู่นี้
แม่น
แล้วน่ะส่วนหลายที่ว่า เคยได้ยินผ่านมากะอันที่หนึ่งก็แม่นไทยหั้นแหละเนาะไทยประเทศไทยไทยแลนด์เนาะ
แม่น ไทย สอง
เห็นบ่
ไทยแลนด์บ่อันน่ะ อินโดนีเซียประมาณนี้เนาะ
โอ้
สิงคโปร์
เวียดนามนี่นะเนาะ
สิงคโปร์
สามประเทศเนาะ
เวียดนาม เวียดนาม แล้วก็เป็นประเทศใหญ่ๆว่าซั่นซะเนาะสิเป็นมาเลเซียบ่สินะประเทศที่ว่าเพิ่นมีประชากรหลายมีนักกีฬาหลายไปแข่งขันมีงบประมาณเอาหลายว่าซั่นน่ะเนาะ
โดย โอ
พอแล้วคิดว่าแนวนี้แต่ว่ามันน่ะประเทศใดได้จักครั้งอันนี้ก็งงคือกัน
้
FC ช่วยเม่นมาหาน้องดีมนี่เด้อว่าประเทศไทยได้
แม่น อันที่หนึ่ง
ที่หนึ่งนะที่หนึ่งจักครั้งนะจักครั้งได้ครองเหรียญคำจักครั้งได้ครองเหรียญทองจักครั้งว่าซั่นน่ะเนาะ
จักครั้งแล้วเนาะทุกคน แม่น
อันนี้
แล้วก็ข้อที่หกเนาะนี่เนาะประเทศลาวเขาเคยเป็นเจ้าภาพบ่เหรอ
โอ้น้องด้าคิดว่าแนวใด
เป็นแน่นอนเคยเป็น
ประเทศลาวอะ
เคยเป็นเจ้าภาพบ่
แน่นอน
เคย
เคยว่ะ
ต้องเคย
โนเคยประมาณจักครั้ง
อืมหลายครั้งอยู่
หลายครั้ง
หลายครั้งอยู่
แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นจัดอยู่ซื่อ
นะ
ต้องเป็นอุดมไซ
เอออุดมไซอุดมไซอุดมไซ
อันประเทศลาวเขาเคยเป็นเจ้าภาพกีฬาซีเกมบ่ความหมายว่านั้นนะเนาะโอ
แมนแมน้ เคยเป็นวะล่ะ
อันน่ะ ก่อนจะเว้ามาถึงกีฬาซีเกมเป็นเจ้าภาพกีฬาซีเกมนี้เนาะพอแล้วขอเว้าเรื่องกีฬาแห่งชาติของลาวเรา
โอ้กีฬาแห่งชาติเนาะ
กีฬาแห่งชาติของลาวเรานี่อันน่ะจัดครั้งล่าสุดสุดนี่แม่นอันน่ะกีฬาแห่งชาติครั้งที่10 ครั้งที่ 10 โดย
โดยได้เป็นเจ้าภาพบ่
อันนี้มันกีฬาแห่งชาติได้บ่แม่นกีฬาซีเกม
อ้าว
ครั้งที่ 10 อยู่แขวงอุดมไซเนาะครั้งที่ 10 อันนี้มันกีฬาแห่งชาติเด้อบ่แม่นกีฬาซีเกมนะอยู่แขวงอุดมไซ
<laughs>
แต่ว่าเว้าเรื่องกีฬาซีเกมนี่ลาวเฮาเคยเป็นเจ้าภาพอยู่ครั้งหนึง
ครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึงที่ว่าพอฮู้
โดย
เรือ <laughs> หัน อันน่ะที่ว่าพ่อฮู้นะเนาะพอแล้วฮู้นี่นะครั้งหนึงในปี 2009
โอ้2009ลูกเกิด โอ้ลูกเกิดนะเบิ่งลูกเกิดนะเบิ่งก็
ปี 2009 ที่ลาวเฮาเคยเป็นเจ้าภาพ
ต้องได้มาเกิด
กีฬาซีเกมครั้งนั้นเป็นครั้งที่ 25
โอ้
ครั้งที่ 25ลาวเฮาเป็นเจ้าภาพในปี 2009
เลย
นะ อันนี้มันอันน่ะเว้าเรื่องว่าลาวเฮาเคยเป็นเจ้าภาพบ่เคยเนาะเคยพอแล้วฮู้ว่าเป็นครั้งหนึ่งครั้งที่ 25ในปี
เพิ่นจัดอยู่บ่ไหน
2009 จัดอยู่เวียงจันทน์
อยู่เดิน ใส่อะ
จัดอยู่เวียงจันทน์
เวียงจันทน์
จัดอยู่เวียงจันทน์
อ๋อบ่แม่นมีเดือนนึงอยู่หั่นหวะ
นครหลวงเวียงจันทน์
เดือนเท่าไหร่วะ
เออบ่แม่นอยู่แถวท่าอันแคมป์ทหารนั่นเนาะ
โอ้มีหลายแหละเนาะเดินกีฬา20กว่า30ประเภทเพิ่นจัดอยู่หั่นมันมีหลายประเภทได้เป็นฟุตบอลวอลเลย์บอลคือพ่อเว้าหันเบื้องต้นนั่นแหละบ่แม่นว่ากีฬาฟุตบอลอันเดียวใดอันซีเกมนี่มีหลายประเภทที่เพิ่นเอามาแข่งขันลาวเฮาเคยเป็นเจ้าภาพในครั้งหนึ่งในปี 2009 เนาะที่ว่าพอแล้วฮู้ได้แต่ว่าอันน่ะ คือคิดว่าคือสิแม่นครั้งหนึ่งนี่แหละเนาะครั้งหนึ่งนี่แหละเพราะว่าพวกเฮาลาวเฮาก็หาก็เข้าอาเซียน
หาได้เข้าอาเซียนเนาะ
อาเซียนในปีเท่าไหร่เนาะลาวเฮาเข้าประเทศเข้ากลุ่มอาเซียนนี่ ปี 90ปลายนี่บ่ประมาณ
ฮะ90ปลาย โอ้พวกเกิดมาแล้วตอนนั้นนะ
โอ้ย เกิดแล้วเนาะสร้างว่า
อ้าวพอเกิดอันเก้าเท่าไหร่19
198 83
โอ้1983
ลูก
น้องดีแม่น2009เออเลขงาม
2011ในเด็กงาม
แม่นสิบ่
2011
11มันเลขหมาก็11
เลขหมา
เอาเลข11เอาตำราเลข11นี่หาแม่แม่บ่
อ้าวพ่อกับฮูเลขเนี่ยเดี๋ยวพ่อบ่เคยดิ้น
แม่เลข11เป็นเลขหมาวะ
แม่นแท้
เลขหมา
โอ้นั่นมีผัดเดี๋ยวพ่อว่าพ่ออันเหลียวฮูเบิ่งเลขอีกเออ
โอเคเนาะแล้วฮู้ครั้งหนึ่งปี 2009
วันนี้ข้อ7การแข่งขันฟุตบอลครั้งนี้หันอัน
ฟุตบอลเส้นบ่หรือว่าซีเกม
เอ้ยซีเกมครั้งนี้นอกจากทีมชาติลาวแล้ว พ่ออัน
เชียร์บ่
เชียร์เอ้ยละพ่อเชียร์ทีมใดแด
โอ้
เชียร์ใด
มักหันวะ
โดยมักมักแบบมักสุดๆแล้วก็เชียร์ทุกเกมทุกเกมทุกเกม
ประเทศไทยแหละ
น้องได้ดิ
ประเทศลาวก่อน
ประเทศไทย
ถ้าตอนเดินอันประเทศลาวเตะกาเซียประเทศลาวตอนเดินประเทศลาวบ่เตะกาเซีย
ประเทศไทย เชียร์ทั้งสองประเทศเลยเนาะทุกคนเนาะ
หมายความว่าบ่มีแต่เตะบานเนาะแข่งขันว่าเรื่องแข่งขันกีฬาแต่ละประเภท
ด้วย
ກະຄືວ່າຫັ້ນແຫຼະເນາະ ອັນທີໜຶ່ງກະແມ່ນ
ເຊຍຕົວເອງ
ເຊຍກະມັກ ນອກຈາກປະເທດລາວຫັ້ນນະເນາະ ນອກຈາກປະເທດລາວທີ່ນ້ອງດີວ່າຫັ້ນກະ
ປະເທດໄທ.
ອັນທີສອງກະແມ່ນມັກເຊຍເນາະ ມັກເຊຍປະເທດໄທ ມັກເຊຍປະເທດຫວຽດນາມຊີ້ນະເນາະ ແລ້ວກໍປະເທດອື່ນໆກໍມັກຄືກັນ ແຕ່ວ່າເຮົາກໍລັກສະນະວ່າ <laughs> ເຮົາບໍ່ຄຸ້ນເຄີຍນັກກິລາເພິ່ນຫັ້ນນະເນາະ. ແມ່ນ. ສ່ວນຫຼາຍເຮົາກໍເບິ່ງແຕ່ອັນນ່າ ທີວີຂອງໄທນະ ຊ່ອງຂອງໄທນະ ເຮົາກໍພໍເຂົ້າໃຈຟັງພາສາໄທຫັ້ນນະເນາະ ກໍພໍຂຽນພາສາໄທໄດ້
ແມ່ນເນາະ ແລ້ວກໍອັງກິດກໍຟັງອອກ ແຕ່ປະເທດອື່ນກໍບໍ່ສູ້ຟັງອອກນະເນາະ.
ແລ້ວກໍຫວຽດນາມກໍເປັນປະເທດອັນນ່າ ອ້າຍນ້ອງຂອງປະເທດລາວເຮົາ ແມ່ນ ຊີ້ນະ ຢູ່ທາງພາກຕາເວັນອອກ ໄທຢູ່ພາກຕາເວັນຕົກຊີ້ນະ ກໍເປັນປະເທດອັນນ່າ ພີ່ໆນ້ອງໆຫັ້ນນະ.
ໂດຍ
ກໍເລີຍວ່າອັນທີໜຶ່ງກໍເຊຍປະເທດລາວເນາະ ອັນທີສອງກໍແມ່ນໄທ ແລ້ວກໍຫວຽດນາມ.
ຫວຽດນາມ.
ສ່ວນປະເທດອື່ນຫັ້ນກໍມັກຄືກັນເດ້ ມັກຄືກັນ ແຕ່ວ່າກໍເປັນລອງໆໄປ
ລອງໆໄປເນາະ.
ເພາະວ່າຄືເຫດຜົນເພິ່ນແລ້ວເວົ້າຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ ແລ້ວຂໍ້ທີຫຍັງລະ ແປດ ເມື່ອກີ້ທີເຈັດ.
ຫຼາຍຂໍ້ຈົນລືມເນາະ.
ເພາະວ່າອັນຄິດວ່າຜູ້ໃດຊິໄດ້ທີໜຶ່ງ.
ໂອ້
ແບບອັນຊີເກມນີ້ນະ.
ຊີເກມຄັ້ງນີ້ບໍ່?
ໂດຍ ຄັ້ງນີ້
ຄັ້ງທີ 31 ນີ້ຫວາ?
ໂດຍ ໃຜຊິໄດ້ທີໜຶ່ງ? ໂອ້ ປະເທດໃດຊິໄດ້ທີໜຶ່ງ?
ເປັນເຈົ້າຫຼຽນຄຳວ່າຊັ້ນຊະເນາະ.
ໂດຍ.
ເຈົ້າຫຼຽນຄຳ ຫຼືວ່າໄທ ປະເທດໄທ ພາສາໄທເພິ່ນວ່າເປັນເຈົ້າຫຼຽນທອງ ເພາະວ່າເປັນເຈົ້າຫຼຽນຄຳເນາະ. ນ້ອງດ້າເດ ຄິດວ່າແນວໃດ?
ມີປະເທດໃດແດ່?
10 ປະເທດ.
10 ປະເທດ.
10 ປະເທດ ມີປະເທດໄທ ແລ້ວມີປະເທດລາວ ມີປະເທດໄທ ມີປະເທດຫວຽດນາມ
ລາວແນ່ນອນ.
ນ້ອງດີມວ່າຕ້ອງ
ອິນໂດເນເຊຍ ມຽນມາ ຟີລິບປິນ ສິງກະໂປ ບຣູໄນ ຕີມໍເລສເຕ ຄົບແລ້ວບໍ່?
ອັນປະເທດແລກເນາະ ນ້ອງດີມກໍຢູ່ປະເທດລາວເດ້ ນ້ອງດີມກໍຢາກໃຫ້ປະເທດລາວຊະນະເນາະ.
ຢາກໃຫ້ປະເທດລາວຊະນະ ຢາກໃຫ້ປະເທດລາວໄດ້
ໄດ້ອັນ
ເຈົ້າຫຼຽນຄຳ
ຫຼຽນຄຳເດ້ເນາະ ທຸກຄົນເນາະ.
ເຈົ້າຫຼຽນຄຳເນາະ.
ແມ່ນ.
ເປັນເຈົ້າຫຼຽນຄຳ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ທີ່ຈິງກໍ ອັນນ່າ ຕົວຈິງທີ່ພໍແລ້ວເຄີຍຕິດຕາມອັນກິລາຊີເກມອັນນີ້ນະ
ເນາະ. ມາເຊຍຟຸດບອນນຳກັນ.
ເຄີຍເບິ່ງໄລຍະຜ່ານມາຫັ້ນນະ.
ໂດຍ.
ກະ
ທາງນີ້
ປະເທດລາວເຮົາກໍເຄີຍໄດ້ຫຼຽນຄຳຫຼາຍເທື່ອໜຶ່ງໄດ໋.
ໂດຍ.
ໄດ້ປີ 2009 ຫັ້ນແຫຼະ. 2009 ປີ 2009 ກໍອັນເປັນລາວເຮົາເປັນເຈົ້າພາບຄັ້ງທີ 25 ນະ.
ລຶ້ງເດີນກໍເລີຍ
ເຄີຍໄດ້ຫຼຽນຄຳຫຼາຍເທື່ອໜຶ່ງ. ຖືວ່ານັ້ນສະເລ່ຍແລ້ວໄດ້ເປັນອັນດັບທີ 4 ອັນດັບທີ 4 ຢູ່ໃນອັນນ່າ 10 ປະເທດຫັ້ນນະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
10 ປະເທດ ຖືວ່າອັນນ່າ ຊ່ວງອັນຄັ້ງນັ້ນຫັ້ນ ຖືວ່າປະເທດລາວເຮົາຖືວ່າໄດ້ອັນດັບທີ່ດີທີ່ສຸດ ແລ້ວຄິດວ່າ
ອັນດັບທີ່ດີທີ່ສຸດເນາະ.
ອັນດັບທີ່ດີທີ່ສຸດ ແລະ ອັນດັບທີ 4 ຫັ້ນນະເນາະ.
ໂດຍ.
ແລ້ວຄັ້ງນີ້ນ້ອງດີມຖາມວ່າປະເທດໃດຈະໄດ້
ໄດ້ທີໜຶ່ງ
ໄດ້ທີໜຶ່ງ ໄດ້ຄອງຫຼຽນຄຳ. ໂອ້ ສູສີເລີຍຄັ້ງນີ້ຄິດວ່າເນາະ.
ສູສີຫວາ?
ໄລຍະຜ່ານມາກໍມີໄທ ມີຫວຽດນາມເນາະ ອິນໂດເນເຊຍ ຄືພໍ່ວ່າແຫຼະ.
ເອົາ ປະເທດລາວ.
ແຕ່ຄັ້ງນີ້ນີ້ຄິດວ່າ ພໍ່ຄິດວ່າໝັ້ນໃຈວ່າຕ້ອງແມ່ນໄທ ຫຼືວ່າຫວຽດນາມ. ແຕ່ວ່າຫຼັກໆແລ້ວເຈົ້າພາບ ການແຂ່ງຂັນແຕ່ລະຄັ້ງນີ້ ເຈົ້າພາບອາດຈະໄດ້ປຽບ.
ເອົາໄປຄື
ໄດ້ປຽບຢູ່ບ່ອນໃດ? ໄດ້ປຽບຢູ່ບ່ອນວ່າເພິ່ນຈະເລືອກທີ່ວ່າກິລາທີ່ເຈົ້າພາບຖະໜັດເນາະ ຖະໜັດມາແຂ່ງ. ໂອ້ ເພາະວ່າເຈົ້າພາບເພິ່ນກໍຫວັງຫຼຽນຄືກັນເດ້ ຫວັງຫຼຽນຄືກັນ ເພິ່ນຈະເລືອກກິລາທີ່ວ່າເຈົ້າພາບຖະໜັດມາແຂ່ງຫັ້ນນະ.
ແຕ່ອັນປະເທດອັນຖະໜັດຫວາ?
ກິລາທີ່ເພິ່ນຖະໜັດ ກິລາທີ່ວ່າເພິ່ນນັ້ນນະ ມີຫວັງທີ່ຈະໄດ້ຫຼຽນຄຳຫຼາຍຫັ້ນນະ.
ເພິ່ນກໍເລືອກເອົາມາເນາະ.
ກໍຈະເລືອກເອົາມາ.
ບໍ່ແມ່ນວ່າອັນຊິງກັນແລ້ວມັນມີແຕ່ເຕະບານ ໄດ້ມີປະເທດອັນແບບ
ມັນມີຫຼາຍປະເພດ ຫຼາຍປະເພດ ຫຼາຍປະເພດ.
ໂອ້
ຄືເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ ມັນມີຮອດ 20 ປາຍ ຫຼືວ່າ 30 ປະເພດ. ຄືວ່າເຕະບານຊີ້ນະ ຟຸດບອນນີ້ນະເນາະ ມັນກໍມີຟຸດບອນຊາຍ ຟຸດບອນຍິງ ແມ່ນບໍ່?
ໂອ້
ມີສອງແລ້ວ
ຟຸດບອນຍິງ
ສອງຫຼຽນຄຳແລ້ວນະເນາະ. ແລ້ວກໍມີຟຸດຊໍ ບາດນີ້ຟຸດຊໍແມ່ນອັນເດີ່ນນ້ອຍຫັ້ນນະ.
ໂດຍ
ເດີ່ນນ້ອຍ ກິລາເຕະບານ ອັນນ່າ ເພິ່ນເອົາຈັກຄົນວະ ຫົກຄົນບໍ? ຟຸດຊໍກໍມີຟຸດຊໍຊາຍ ຟຸດຊໍຍິງກໍເປັນສີ່ຫຼຽນຄຳແລ້ວເດ້. ແລ້ວເພິ່ນຈັດກິລາຄັ້ງໜຶ່ງມັນ 20 ປາຍ 30 ກີ່ປະເພດ 20 ປາຍ 30 ຫຼຽນຄຳພຸ້ນນະ ປະມານນັ້ນນະ. ແລ້ວກໍອັນນ່າ ຫຼາຍປະເພດ ມັນຈະຫຼາຍເດ້ ຫຼຽນຄຳມັນຈະຫຼາຍ ແຕ່ວ່າຄັ້ງນີ້ພໍແລ້ວກໍບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນມີຫຼຽນຄຳຈັກຫຼຽນເນາະ.
ແມ່ນ.
ແຕ່ວ່າໝັ້ນໃຈວ່າຕ້ອງແມ່ນ ບໍ່ແມ່ນໄທກໍແມ່ນຫວຽດນາມຈະໄດ້ທີໜຶ່ງ.
ບໍ່ແມ່ນຫວຽດນາມກໍຕ້ອງໄທ.
ສອງປະເທດນີ້ແຫຼະສູສີກັນ.
ແຕ່ນ້ອງດາຕັ້ງ
ແຕ່ວ່າໄທນີ້ກໍເພິ່ນກໍເປັນເຈົ້າຫຼຽນຄຳຫຼາຍສະໄໝ ຄືພໍແລ້ວວ່າ.
ແມ່ນ.
ເນາະ.
ພໍແລ້ວເດ້ ຢາກເປັນຈັກສະໄໝ.
ນ້ອງດາໄດ້ຄິດວ່າປະເທດໃດຈະໄດ້ເປັນເຈົ້າຫຼຽນຄຳ?
ປະເທດຫຍັງແມ່?
10 ປະເທດ.
ເນາະ ສອງປະເພດທີ່ພໍ່ຊື້.
ຫວຽດນາມກັບໄທ.
ຫວຽດນາມ.
ນ້ອງດີມມັນ ອັນນີ້ກໍ
ນ້ອງດາວ່າປະເທດໄທເນາະ. ນ້ອງດີມເດ້?
ນ້ອງດີມຊິວ່າປະເທດລາວເນາະ. ດຽວເບິ່ງກ່ອນວ່າປະເທດໃດຊິຊະນະ. ລູກແມ່ນອັນລາວ ພໍ່ແມ່ນໄທ ດາແມ່ນຫວຽດ
ເອີຍ ນ້ອງໄທ.
ພໍ່ແມ່ນຫວຽດນາມ.
ຈິງກະໃຫ້ກຳລັງໃຈປະເທດລາວເຮົາຕະຫຼອດຫັ້ນແຫຼະເນາະ ແຕ່ວ່າ
ແມ່ນ
ອັນນ່າ ມາ ຄືເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ ອັນດັບທີ່ດີທີ່ສຸດຂອງປະເທດລາວເຮົາໄລຍະຜ່ານມາຫັ້ນ ໄລຍະຜ່ານມາຫັ້ນ ປີ 2009 ຫັ້ນ
ໂດຍ
ກິລາຄັ້ງທີ 25 ນະ ພວກເຮົາໄດ້ອັນດັບທີ່ດີທີ່ສຸດ ແລະກໍຢູ່ອັນດັບທີ 4 ຫັ້ນນະ.
ໂດຍ
ແລະໄລຍະຜ່ານມາຫັ້ນກໍບໍ່ຕິດທັອບ 4 ເນາະ ທຸກຄົນເນາະ ບໍ່ຕິດທັອບ 4 ແລະກໍຄັ້ງນີ້ກໍຄິດວ່າ ລາວເຮົານີ້ອາດຈະບໍ່ໄດ້ແຊ້ມ ແຕ່ວ່າກະລຸ້ນໃຫ້ໄດ້ຫຼຽນຄຳຫຼາຍເນາະ ໃຫ້ໄດ້ຫຼຽນຫຼາຍທີ່ສຸດ ວ່າຊັ້ນຊະ ໃຫ້ໄດ້ຫຼຽນຫຼາຍที่สุด ກະ ແຕ່ວ່າພໍແລ້ວຄິດວ່າອາດຈະບໍ່ໄດ້ເປັນເຖິງເຈົ້າຫຼຽນຄຳດອກ.
ແມ່ນ.
ເນາະ ເພາະວ່າເຮົາຕົກຮອບຫຼາຍ ເພາະວ່າພວກເຮົາ ອັນທີໜຶ່ງແມ່ນນັກກິລາເຮົາໜ້ອຍເນາະ ນັກກິລາເຮົາໜ້ອຍ ອັນທີສອງແມ່ນແຕ່ລະປະເພດທີ່ວ່າລາວເຮົາສົ່ງໄປຫັ້ນ ກະຕົກຮອບຫຼາຍປະເພດແລ້ວນະ.
ແມ່ນ.
ກະຄິດວ່າກະລຸ້ນຢາກໃຫ້ໄດ້ຫຼຽນຫຼາຍເນາະ ໄດ້ຫຼຽນ ບໍ່ໄດ້ຫຼຽນຄຳກໍໄດ້ຫຼຽນເງິນ ໄດ້ຫຼຽນທອງແດງມາກັບຄືນມາປະເທດລາວເຮົາ.
ແມ່ນ.
ຊິໄດ້ຫຼາຍສ່ຳໃດກໍແມ່ນຄວາມສາມາດຂອງເຮົາ ກະຄິດວ່າກະພູມໃຈ ພູມໃຈເນາະ ກະລຸ້ນໃຫ້ໄດ້ຫຼາຍທີ່ສຸດ.
ໂອເຄ ຄລິບນີ້ກໍອັນໝົດເທົ່ານີ້ເນາະ ນ້ອງດີມກໍມີຖາມ ກໍຈັ່ງໃດກໍອັນ ກໍເຊຍປະເທດລາວແດ່ ແລ້ວກໍເຊຍປະເທດໄທແດ່ ແລ້ວກໍເຊຍຫຼາຍໆປະເທດນະທຸກຄົນເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂອເຄ ຄລິບນີ້ຈັ່ງໃດກໍຝາກທຸກຄົນດູໂຄສະນາໃຫ້ນ້ອງດີມກັບນ້ອງດ້າດ້ວຍນະຄະ. ຄລິບນີ້ກໍຂໍຂອບຄຸນທີ່ທຸກຄົນມາດູຄລິບນ້ອງດີມກັບນ້ອງດ້າແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບ. ຈົບຄລິບນີ້ກໍຝາກທຸກຄົນກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ນ້ອງດີມກັບນ້ອງດ້າຄລິບຕໍ່ໆໄປ.
ແລະທີ່ສຳຄັນກໍຢ່າລືມກົດກະດິ່ງ ຕິງໆໆ ເພື່ອໄມ່ພາດຄລິບໃໝ່ໆຈາກຊ່ອງດີມນ້ອງດ້າ.
ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ สวัสดีนะคะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ ດີ บ๊າຍບາຍເດ້ บ๊ายบາຍ ຈຸ
ກິລາ
ຈຸບລາເນ່ຍ
ເພື່ອມິດຕະພາບທີ່ແຂ່ງຂັນເນາະ ແລກປ່ຽນບົດຮຽນ.
ແມ່ນ ໂອເຄທຸກຄົນ บ๊ายบາຍ.
ອັນທີ່ກຳໄລ.